เงามาร ตอนที่ยี่สิบ ตอน แพรถูกสังหาร แพรกลับมาทำงานด้วยจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เธอกังวลต่อท่าทีของพงษ์ระพีทำเหมือนไม่สนใจแม้แต่น้อย เธอจึงถามถึงความสัมพันธ์ว่าจะเอาอย่างไรต่อไป และทนได้ที่ให้อยู่ในมุมมืด ไม่ต้องการให้ใครรู้ว่ามีอะไรกับเขา แต่ที่ทนไม่ได้ก็คือความเมินเฉย ราวกับว่าไร้ความหมาย หากว่าเขาไม่ต้องการที่จะคบหากันอีกต่อไป เธอคงต้องยอมรับต่อสภาพความเป็นจริง เลิกงานแล้วเราจะต้องกลับไปที่กองถ่ายอีกครั้ง ด้วยความข้องใจ แพรไม่รอช้า ย้อนกลับไปที่กองถ่ายภาพยนตร์ เห็นว่ากำลังพักกองพอดี นักข่าวสัมภาษณ์พงษ์ระพี กับนางเอกวัยรุ่นที่มีท่าทีเริงรื่น และกระแสชายหนุ่มอยู่ตลอดเวลา แพรโกรธที่มีผู้หญิงให้ท่าแฟนของตัวเอง นางกุ๊กไก่ ทำตัวเป็นดาราใส่ซื่อ แท้จริงแล้ว แกต้องการที่จะงาบผัวฉัน ไม่มีทางเสียละ ในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ต้องโดนเสียให้เข็ด แพรทำท่าจะเข้าไปจัดการกับนางเอกสาว แต่แล้วผู้ชายใบหน้าซีดเซียว รูปร่างผอม ดวงตาแข็งกระด้าง ปราดเข้ามาขวาง ท่าทางน่ากลัว แพรถอยกรูดด้วยความตกใจ ผู้ชายคนนั้นหัวเราะด้วยเสียงเย็นยะเยือก <laughs> จะทำอะไร อย่าเข้าไปเด็ดขาด มันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยล่ะ คุณพงษ์ระพีเป็นดารา คนของประชาชน คุณอย่าห้ามเสียให้ยากเลยนะ หญิงสาวทำเสียงเข้ม แล้วเดินเข้าไปอีก แต่ผู้ชายผู้มีใบหน้าเย็นชา ก็กระชากแขนเธอเต็มแรง จนร่างปลิวออกมาจากที่ตรงนั้นอย่างรวดเร็ว อ๋อ คุณไม่มีสิทธิ์ทำอะไรฉันอย่างนี้นะ บอกเสียก่อนว่าอย่ายุ่งกับคุณพงษ์ระพี เสียงที่เค้นรอดไรฟันออกมานั้น น่ากลัวเสียจน เธอเย็นไปทั้งตัว ไม่กล้าสบตา เพราะเห็นว่าไม่ธรรมดา แต่อยากรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร หรือว่าเป็นบอดี้การ์ด ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะตัวผอมซีดเซียวอย่างนี้ ไม่มีความน่าเกรงขามแต่อย่างใด บางทีเขาอาจจะเป็นแฟนคลับของพงษ์ระพีก็ได้ ที่ไม่ชอบให้ใครเข้าไปวุ่นวายกับดาราคนโปรดเพื่อความปลอดภัย แพรจึงหลบออกมา เธอเดินไปตามทางเล็กๆ ที่ทอดยาวเข้าไปในสวน ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เธอถึงเดินมาทางนี้ อาจจะเป็นเพราะความเศร้าก็เป็นได้ แพรรู้ตัวอีกที มองไปรอบๆตัว เห็นต้นไม้ใหญ่ ขึ้นเต็มไปหมด ด้านหน้าเต็มไปด้วยหญ้ารกครึ้ม บางต้นสูงท่วมหัวจนน่ากลัว เรามาที่นี่ได้ยังไง มันน่ากลัวจะตายไป ออกไปเถอะนะ คิดได้ดังนั้น แพรไม่รอช้าที่จะหมุนตัวกลับ แต่แล้วใจหายวาบ เมื่อรู้ว่ามีเงาดำวูบกระโจนผ่านศีรษะ ทันทีที่เงยหน้าขึ้น หญิงสาวตกใจจนแทบช็อก ต่อสิ่งที่เห็น ผู้ชายคนเดิม ยืนจังก้าตาขวาง กางมือทั้งสองข้างออก และทำเสียงหึ่มห้ามราวกับหมาบ้า อุ๊ย คุณถอยไปนะ แพรไล่เขาด้วยความกลัว และคนตกใจ แต่เขากลับเดินตัวแข็งทื่อเข้าหา ดวงตาวาวโรดแดงก่ำ สะแยะปาก จนเห็นฟันซี่โตๆ น้ำลายไหลยืด กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งโชยมา แพรกลืนน้ำลายเหนียวๆลงไปในคอ ด้วยความหวาดกลัว เธอรับรู้ในทันทีว่า ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ปกติ เขาอาจจะเป็นคนสติไม่ดีก็ได้ ด้วยความกลัว เธอขยับถอยหลัง และหันไปมองทางด้านหลัง กลับเห็นหมาตัวดำสามตัว ยืนนิ่ง ท่าทางน่ากลัว มันแยกเขี้ยว ตาแดงก่ำ ราวกับว่ามีไฟสุมอยู่ภายใน พวกมันเตรียมที่จะกระโจนเข้าใส่ ถ้าหากว่าเธอหลบหนีไป นี่มันอะไรกันนะ ข้างหน้าก็เป็นคน ท่าทางเหมือนสติไม่ดี ข้างหลังเป็นหมาบ้ากระหายเลือด เราจะหนีพวกมันไปทางไหน ช่วยด้วย เมื่อรู้ว่าไม่มีทางหลบหนี หญิงสาวกรีดเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ก่อนซึ่งถูกอำนาจปีศาจครอบคลุมจิตใจ ก็เดินเข้ามาหาอย่างประสงค์ร้าย แพรตัวสั่นงันงก รู้ว่าอันตรายกำลังจะมาเยือน เธอจึงร้องขอชีวิตทันที อย่า อย่าทำอะไรฉันนะ ก่อนไม่สนใจ ต่อเสียงอ้อนวอน ยังคงเดินเข้ามาใกล้ๆ ในตาวาว และภายในกล่ำไปด้วยเส้นเลือดฝอย ราวกับรากไม้ ริมฝีปากคล้ำ มีร่องจนเป็นขุย ฟันมีคราบสีเหลืองสกปรก เห็นแล้วชวนสะอิดสะเอียนไม่น้อย อย่ามายุ่งกับฉัน ถอยไป หญิงสาวยังคงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว และยืนนิ่ง เธอไม่กล้าขยับไปไหน ก่อนยังคงเดินย่างสามขุม ใกล้เข้ามาทุกที ส่วนเจ้าสุนัขสามตัว ยังคงส่งเสียงคำราม ประสานเสียงกัน แพรไม่กล้าหันกลับไปมอง กลัวว่ามันจะกระโจนเข้าใส่ แกต้องการอะไรจากฉัน นี่ ฉัน ฉันให้หมดเลยนะ ไม่เพียงแค่พูดเท่านั้น เธอถอดสร้อย แหวน นาฬิกา โทรศัพท์มือถือให้ทันที ก่อนไม่แยแส จุดมุ่งหมายอยู่ที่คอของเธอ รู้ว่าตรงนั้นเป็นแหล่งอาหารชั้นเยี่ยม แพรเห็นดังนั้น รู้ว่าถ้ายังขืนยืนอยู่ ตรงนี้ละก็ เธอคงไม่รอดพ้นจากเงื้อมมือชายนรก ถ้าหากว่าวิ่งหนี อาจจะมีทางรอดก็ได้ เมื่อคิดได้ดังนั้น เธอจึงไม่รอช้า วิ่งชนเข้าเต็มแรงอ๋อช่วยด้วยเธอมีความรู้สึกว่าเหมือนวิ่งชนกับหินแข็งที่มีน้ำหนักเยอะมันไม่สะดุ้งสะเทือนแต่อย่างใดหญิงสาวแทบจะกรีดเสียงและร้องออกมาเสียเดี๋ยวนั้นรับรู้แต่เพียงว่ากลัวมากที่สุดอย่าอย่ามายุ่งกับฉันนะแพรหวีดร้องและหลับตาปีเมื่อก่อนขยุ้มมือใหญ่ลงที่ศีรษะและกระชากเส้นผมเต็มแรงสาวโชคร้ายเจ็บร้าวไปทั้งตัวและมีความรู้สึกว่าหนังศีรษะกำลังจะถูกถลกออกไปเสียงรากผมขาดเมื่อกรเหวี่ยงตัวเธอขึ้นไปกลางอากาศช่วยด้วยอย่า หญิงสาวหวีดเสียงร้องสุดเสียงเมื่อร่างถูกเหวี่ยงลงไปกองที่พื้นซึ่งเต็มไปด้วยหญ้าและหนามอันแหลมคมบัดนี้เกี่ยวเนื้อหลายแห่งจนเกิดบาดแผลสีแดงออกซิบๆแพรจุกจนลุกไม่ขึ้นได้แต่นอนเอามือกุมหน้าท้องเอาไว้อย่าถอยไป หญิงสาวส่งเสียงไล่ก่อนที่เดินเข้ามาหาอย่างมุ่งร้ายเมื่อถึงตัวเขาก็ไม่รอช้าที่จะจัดการเธอให้ได้รับความเจ็บปวดมือเกร็งราวกับคีมเหล็กกดลงไปหญิงสาวรู้สึกแน่นและอึดอัดหายใจไม่ออกมือทั้งสองข้างยกขึ้นและพยายามแกะมือคนร้ายออกไปอย่าโอ้โอ้ อนิจจาเรี่ยวแรงเธอไม่มีกำลังที่เหลืออยู่อ่อนล้าลมหายใจแผ่วลงทุกทีดวงตาเหลือกความมืดมิดเข้ามาแทนที่ลมหายใจติดขัดในที่สุดแขนทั้งสองข้างก็ได้ตกลงไปพร้อมกับเบิกตาโพลงคอเอียงไปข้างเจ้าปีศาจร้ายคลายมือออกทันใดนั้นนิ้วเกร็งชูขึ้นและจัดการเธอสีแดงสวนขึ้นมากระจายเต็มใบหน้ามันเลียกินด้วยความเอร็ดอร่อยดูเหมือนว่ามีเพียงน้อยนิดไม่เพียงพอต่อความต้องการมันจึงก้มลงไปดูดด้วยเสียงดังๆสุนัขสามตัวค่อยๆเลือนแล้วจางหายไปในเวลานี้มีแต่ปีศาจร้ายซึ่งอยู่ในร่างของกรกำลังจัดการกับแพรมันกินด้วยความหิวและทิ้งเศษต่างๆไว้กับพื้นจนเกลื่อนกระจายและส่งกลิ่นเหม็นคราวคละคลุ้งเวลาผ่านไปราวครึ่งชั่วโมงกรลุกขึ้นใบหน้าและเรือนร่างชุ่มไปด้วยสีแดงริมฝีปากยังมีเศษของอวัยวะบางอย่างห้อยต่องแต่งเอาไว้มันเดินเข้าไปในพงหญ้าตรงนั้นมีแอ่งน้ำมันลงไปชำระล้างคราบจนสะอาดแล้วจากไปอย่างไร้ร่องรอยยายแพรแกไม่น่าอายุสั้นเลยโจโจ้ดูข่าวจากในเว็บไซต์ของสำนักข่าวแห่งหนึ่งเมื่อเห็นข่าวของแพร ลูกน้องถูกสังหารอย่างสยอง ทั้งเวทนาและสงสาร ไม่คิดว่าคนดีๆอย่างแพรจะพบจุดจบเช่นนี้ หลังจากทำใจชั่วครู่ เขาก็เรียกลูกน้องทุกคนเข้ามากำชับ ถ้ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสอบปากคำ บอกแต่เพียงว่าไม่รู้และไม่เห็น เพราะเป็นเวลาเลิกงาน ทำไมล่ะครับพี่โจโจ้ ลูกน้องชายคนหนึ่ง ถามด้วยใบหน้างุนงง โจโจ้ถอนใจยาว สีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดระแวง รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น น่ากลัวเหลือเกิน พี่กลัวว่าคนร้ายมันจะรู้ อาจจะมาเล่นงานพวกเราน่ะสิ หรือว่าอยากจะเป็นแบบนี้ แค่เพียงเห็นก็ขนลุกจะแย่อยู่แล้วนะ ไม่นะพี่โจโจ้ หนูไม่อยากเสียชีวิต นั่นสิครับ เราจะบอกว่าต่างคนต่างกลับบ้าน โธ่เอ๋ยยายแพร ไม่น่าอายุสั้นเลย เพิ่งเห็นกันหลัดๆ เพื่อนร่วมงานต่างพากันสังเวชใจ ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นกับแพร เพราะรู้ว่ายากที่จะทำใจได้ โจโจ้เองก็เป็นกังวลไม่น้อย กลัวว่าเจ้าฆาตกรมันจะเล่นงานผู้คนอีก ดูจากลักษณะการสังหารแล้ว ถ้าไม่โรคจิตก็มีความแค้นส่วนตัว เงาดำที่เคลื่อนวูบวาบไปมาอยู่ในห้องใต้ดิน และนิ่งเมื่อประตูห้องเปิดออก ก่อนก้าวเข้ามาช้าๆ ราวกับสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เขาเดินมาหยุดเดินอยู่กลางห้อง ประตูปิดเองโดยอัตโนมัติ เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้น <laughs> วันนี้ข้าอิ่มมากจริงๆ สิ่งที่อยู่ในร่างของผู้หญิงคนนั้น มันทำให้ข้าไม่ต้องออกไปหาเหยื่ออีกหลายวัน ท่านจะพักผ่อนไม่ออกไปไหนอีกใช่ไหม ใครบอกละไอ้โง่ ข้าจะต้องออกไปหานับเดือน คิดถึงเหลือเกิน ในเมื่อคุณรักคุณนับเดือน ทำไมไม่ทำให้เธอตกอยู่ในสภาพเดียวกับท่านล่ะ สิ้นคำแนะนำ เสียงร้องโหยหวนดังขึ้น และปีศาจวีรวัฒน์ถลึงตาใส ก่อนมีอาการเจ็บปวดไปทั้งตัว หายใจไม่ออก และเส้นตรงขมับขยับเตรียมพร้อมที่จะระเบิดเสียเดี๋ยวนั้น ซึ่งก็ทรมานสุดกำลัง เขาล้มตัวลงไปนอน ชักดิ้นชักงอ อยู่กับพื้น ช่วยด้วย พอเถอะ อย่าทรมานผมเลยนะ เจ้ามีปาก สักแต่จะพูด คนอย่างแก มันสมควรที่จะตกเป็นทาสอย่างนี้ ผมขอโทษ นายท่าน เอาเถอะ ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ที่เห็นว่ายังพอมีประโยชน์ให้หรอกนะ ไม่อย่างนั้นข้าจะเล่นงานให้หนักเลย ขอบคุณนายท่านที่กรุณานะ ก่อนลุกขึ้นยกมือไหว้ปลกปลก เนื้อตัวสั่นเทาด้วยความกลัว เสียงคำรามยังคงสยองในความรู้สึก เมื่อเงยหน้าขึ้น ไม่มีแม้แต่เงาของปีศาจร้าย เขาพ่นลมหายใจออกมา อย่างโล่งอก ในเวลานี้สติได้กลับคืนมาอีกครั้ง ก่อนเวทนาตัวเอง ไม่คิดว่าจะตกอยู่ในสภาพเป็นทาสปีศาจ ปล่อยให้มันเข้ามาครอบงำร่างกาย โดยที่ไม่อาจหลบหนีไปได้เลย และไม่รู้ว่าจะอยู่ในสภาพนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ หรือว่าตราบสิ้นลมหายใจ นับเดือนรู้สึกอึดอัดไม่น้อยต่อการที่ได้นั่งอยู่ตรงหน้าพงรพีไม่เหมือนทุกครั้งที่ได้เจอกันวันนี้เขามีท่าทีแปลกๆใส่เสื้อผ้าชุดดำสีหน้าขรึมไม่ค่อยพูดดวงตาวาวโรจน์สิ่งที่ทำให้แทบลุกออกไปก็คือกลิ่นเหม็นเน่ากลิ่นนั้นอ่อนๆโชยมาจากร่างกายของเขาเหมือนว่ามีซากสัตว์ที่เสียชีวิตซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเธออยากจะถามแต่ไม่กล้ากลัวว่าเขาจะโกรธพี่พงษ์มาหานับเดือนมีอะไรหรือคะอยากเห็นหน้าสั้นแต่ได้ใจความแต่ก็แปลกเหลือเกินหญิงสาวกลับไม่มีความตื่นเต้นหรือว่าวูบวามกลางใจเหมือนกับทุกครั้งเกิดอะไรขึ้นวันนี้เธอไม่ไว้ใจเขาหวาดกลัวต่อดวงตาคู่นั้นไม่มีความเมตตาปราณีแม้แต่น้อยดุวาวราวกับสัตว์ป่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อยากให้เขากลับไปเสียเดี๋ยวนั้นหากนั่งอยู่อย่างนี้จะทำให้เธอหายใจแทบไม่ออกหิวไหมคะนับเดือนจะไปหาอะไรมาให้กินเธอพยายามเลี่ยงที่จะไม่อยู่ด้วยแต่เขากลับหัวเราะเสียงดังเย็นเยียบหญิงสาวกวาดตามองรอบๆตัวต้องการให้มีใครบางคนผ่านมาจะได้ช่วยให้บรรยากาศดีขึ้นแต่ในเวลานั้นมีความมืดเข้ามาครอบคลุมทุกพื้นที่จนกลายเป็นสีดำสนิทท่าทางนับเดือนไม่อยากอยู่กับพี่ใช่ไหมทำไมพี่พูดอย่างนั้นล่ะคะลักษณะของเธอบอกเกลียดพี่มากหรือรักมันมากใช่ไหมไอ้พงรพีน่ะปีศาจวีรวัฒน์เผลอเรียกชื่อพงรพีออกมาโดยไม่รู้ว่าในเวลานี้ตัวมันเองกำลังจำแลงแปลงร่างเป็นพงรพีนับเดือนมองด้วยสายตางุนงงพี่พงรพีเป็นอะไรไปคะพี่นั่นแหละพงรพีเอ๊ะหรือว่าทำงานจนเพี้ยนไปถ้าหากว่ามันเครียดนักก็อย่าเล่นเลยค่ะจบเรื่องเดียวก็พอนะคะอ๋อพี่ขอโทษพี่ไม่รู้ตัวเลยว่าพี่พูดอะไรออกไปคำขอโทษนั้นไม่ทำให้ความรู้สึกของหญิงสาวดีขึ้นเธอทำหน้าแปลกใจกลั้นลมหายใจเป็นระยะกับกลิ่นเหม็นเน่ากระทั่งมีความรู้สึกว่าทนไม่ไหวอยากจะอาเจียนออกมาเธอจึงลุกขึ้นเดินเข้าไปในบ้านปีศาจวีรวัฒน์เห็นดังนั้นกระโจนแผวไปขวางหน้านับเดือนอ้าปากค้างต่อสิ่งที่เห็นเพราะเขาเคลื่อนไหวราวกับแมวกระโดดอุ๊ยพี่พงษ์จะไปไหนเข้าไปหาน้ำมาให้พี่ดื่มค่ะพี่ไม่หิวอยากคุยกับนับเดือนมากกว่าแต่วันนี้นับเดือนเหนื่อยเพลียมากด้วยมีกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยเยอะมากขอโทษด้วยนะคะไม่ไล่ก็เหมือนไล่หญิงสาวเดินเข้าบ้านไปอย่างรวดเร็วทิ้งให้ปีศาจวีรวัฒน์ยืนตาแข็งกร้าวด้วยความโกรธทำไม ถึงทำกับข้าอย่างนี้ นับเดือน สักวันเธอจะรู้สึก ปีศาจร้ายคำราม ด้วยเสียงน่ากลัว แล้ววิ่งไปยังเรือนคนใช้ ผลุบร่างเข้าไปยังห้องห้องหนึ่ง ก่อนกำลังนอนหลับ พลันสะดุ้งตื่น ลุกขึ้นนั่ง ดวงตาเบิกโพลง เมื่อเห็นปีศาจวีรวัฒน์ในสภาพน่าเกลียดน่ากลัว หัวโตโลนเตียน เนื้อตัวเปล่าเปลือย มือเท้ายาวเก้งก้าง มีสายสะดือยาวระพื้น มันมองกรด้วยสายตาแดงจัด เพราะไอ้พงรพีคนเดียว มันจะต้องหายนะ นาย มีอะไรจะให้ผมรับใช้ ไปทำลายชื่อเสียงของมัน ที่ไหน ผับที่มีผู้หญิงเยอะๆ และมีคนรู้จักมัน ไปได้แล้ว ร่างที่น่าเกลียด ย่อตัวเล็กลง แล้วหดกลายเป็นลูกไฟ ดวงขนาดเท่ากำปั้น พุ่งหายเข้าไปในปากของกร จากนั้นก็บังคับให้กรเดินออกจากบ้าน ไปอย่างรวดเร็ว เจือโผล่มาพอดี ถึงกับผงะถอยหลัง ด้วยความกลัว เพราะรู้ว่ากรกำลังถูกผีร้ายควบคุม มันจึงหันมาถลึงตาใส่ สะแยะปากที่เต็มไปด้วยฟันสีเหลือง เพียงเท่านี้เจือแทบขาดใจ รีบหันหลังกลับและวิ่งเข้าห้องอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่วาย ได้ยินเสียงขู่สำทับให้หวาดหวั่น อย่ายุ่งกับเรื่องของข้า เจือยกมือทั้งสองข้าง ปิดหูเอาไว้ หวาดกลัวจนสุดจะทน ไม่กล้าที่จะโผล่หน้าออกไป นอกห้องอีกเลย